สวัสดีครับ รายการพุธเช้าข่าวสพฐในวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับผมมณีมิตรสายสิทธิ์รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะตั้งแต่เปิดปีการศึกษา 2565 นะครับ ในรายการวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันใน2ประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องแรกครับความปลอดภัยในสถานศึกษาและโรงเรียนคุณภาพชุมชนนะครับ โดยแขกผู้ร่วมรายการในวันนี้ครับท่านแรกดร.อำพรพินาสาเลขาธิการกพฐ.ครับ ท่านที่2ดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ครับผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วครับ ท่านที่3ว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ผิดสมบูรณ์ครับผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้วเขต2ครับ และนายธนงศักดิ์ชาญสมิง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาครับ โดยวันนี้เราจะพูดกันมา2รอบนะครับรอบแรกก็จะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนความปลอดภัยครับแล้วก็เรื่องที่2จะเป็นเรื่องโรงเรียนคุณภาพครับ ลำดับแรกครับขอเรียนเชิญท่านดร.อำพรพินาสาเลขาธิการกพฐ.ครับได้พูดเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาขอเรียนเชิญครับ
ครับก็เรียนท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครู ตลอดจน คุณครูและก็พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้เป็นการออกมา จัดรายการนอกสถานที่นะครับเพื่อต้องการที่จะ ติดตามดูผลการดำเนินงานนะตามกรอบแนวความคิด ที่เราต้องการเปิดโรงเรียนอย่างไรให้มีความปลอดภัย นะครับวันนี้ก็ได้มาที่จังหวัดสระแก้ว ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าประเด็นที่อยากจะพูดคุยวันนี้ก็คือ จากการที่เรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับว่าเราจะเปิดเรียนในวันที่ 17 พฤษภาคมทั่วประเทศ และเราต้องการให้ทุกคนมาเรียนอย่างมีความสุขอันนี้คือเป้าหมายที่เราตกลงกันไว้ แล้วเราก็ออกแบบร่วมกันมาว่าก่อนเปิดภาคเรียนเนี่ย เราขอความร่วมมือ ขอการดำเนินการของเราเอาไว้2ส่วน ก็คือส่วนที่1เนี่ยเราเป็นห่วงในเรื่องโควิด เราเตรียมโรงเรียนอย่างไรจัดห้องเรียนอย่างไร แล้วเตรียมเด็กอย่างไรเตรียมครูอย่างไรเตรียมผู้ปกครองอย่างไร วันนี้นะครับเราเปิดโรงเรียนมาได้2สัปดาห์ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอันที่1นะครับต้องขอขอบคุณ คุณครูท่านผู้อำนวยการตลอดจนพี่น้องประชาชนผู้ปกครอง ได้ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งก็คือทุกโรงเรียนสามารถทำการเปิดการเรียนการสอนได้นะครับ แม้ว่าสถานการณ์จะมีการติดเชื้อแต่ทุกโรงเรียนก็ได้ดำเนินการตามมาตรการเผชิญเหตุ จากการดำเนินงานตรงนี้นะครับจะชี้ให้เห็นว่า เราสามารถอยู่ร่วมกับโควิดและสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อันนี้ประสบความสำเร็จครับ แต่2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเราพบ ถ้าท่านติดตามข่าวนะครับเริ่มตั้งแต่ที่จังหวัดพัทลุง มีนักเรียนผูกคอตาย และเมื่อวานนี้เราก็พบที่โคราชนักเรียนกระโดดตึกเสียชีวิตจากชั้น 8 แล้วเราก็พบที่ทางภาคเหนือนะครับ มีเด็กทะเลาะวิวาทที่ภูเก็ต สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือเกิดสิ่งที่ไม่ปลอดภัยและยังมีประเด็นปัญหาที่เราจะต้องมาชวนกันคิดว่า เอ๊ะ แล้ว เรามุ่งป้องกันในส่วนที่โควิด แต่ในขณะเดียวกันเราก็พบอีกมิติหนึ่งซึ่ง เราเองอาจจะไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ผมก็เลยขอสื่อสารอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับขอความร่วมมือ กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกับคุณครูโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณครูที่เป็นที่ปรึกษา อย่างนี้ครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าถอดบทเรียนดีๆแล้วเราจะเห็นได้ว่า2 ปีกว่าเนี่ย เราให้บ้านเป็นโรงเรียน เราให้พ่อแม่เป็นครู แล้วเราก็สอนออนไลน์สอน on hand แล้วเด็กไม่เคยได้เจอกันเลย แต่วันนี้นะครับ2 ปีกว่าค่อยมาเจอกันที่โรงเรียนเนี่ย มิติที่ผมอยากจะสื่อสารให้กับคุณครูที่ปรึกษา รวมไปถึงท่านผู้อำนวยการ ต้องเริ่มต้นจากการนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลับคืนมาโดยเร็วครับ คืออันที่หนึ่งเลยเนี่ย ท่านต้องมีคำถามว่าทำอย่างไรเด็กมาอยู่ห้องเดียวกันมาเรียนโรงเรียนเดียวกันจะมีความรักความผูกพันกันอย่างไร จะพึ่งพากันอย่างไร นะครับถึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พ่อแม่ผู้ปกครองจะเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล มิติทางสังคมของลูกๆหลานๆอย่างไร และการจัดการเรียนการสอนนะครับเราจะร่วมมือกันอย่างไร วันนี้จะเห็นได้ว่าหลายโรงเรียนเนี่ยเด็กไม่เคยเรียนที่ห้องเรียนเลย เด็กอยู่กับมือถือ เวลาเราจะเอาเด็กกลับเข้ามาห้องเรียนเนี่ยแน่นอนเขาไม่ชินกับระบบที่อยู่ในห้องเรียนแล้ว เขาอยู่ที่ไหนเขาก็เรียนได้อยากเรียนก็เรียนไม่อยากเรียนก็ได้ พออยู่ๆวันหนึ่งเราจะจัดเขาเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ย มันต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปและสร้างความเข้าใจกับเขาให้ดี ผมห่วงมากนะครับเรื่องนี้ก็สื่อสารให้ทุกคนได้ตระหนักและทำความเข้าใจ อันที่สองครับ วันนี้เรากลับมาออนไซต์ เดิมทีเราให้พ่อแม่เป็นครูวันนี้เรากลับมาเป็นครูเราต้องเป็นพ่อแม่คนที่สองให้เขาให้ได้เพราะเราปรับโรงเรียนเป็นบ้าน ปรับคุณครูเป็นพ่อแม่ และจะอยู่ร่วมกันอย่างไรดูแลกันอย่างไร ผมอยากจะให้สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญเบื้องแรกก่อนที่จะจัดการเรียนการสอนด้วยซ้ำ อันที่สองครับ เรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียนแต่ละคน เรื่องความเป็นอยู่ระหว่างบ้านกับโรงเรียนเขามีความทุกข์ยากลำบากเรื่องอะไร ผมยกเคสตัวอย่างที่โคราชนะครับปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดเริ่มต้นที่สาเหตุที่โรงเรียนแต่อาจจะเกิดสาเหตุมาจาก ส่วนหนึ่งมาจากส่วนตัวครอบครัว แต่เด็กไม่รู้จะปรึกษาใคร เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเมื่อมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูที่ปรึกษาต้องเป็นพ่อแม่คนที่สองของลูก ให้ได้ แล้วถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยนักเรียนก็จะมีความสุข อยากมาโรงเรียนเพราะรักครู ถ้าเมื่อไหร่เราทำให้เด็กรักครูและครูรักเด็กได้ ใน3 เดือนแรกอยากให้ทำเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก อันที่2ครับ เรื่องการจัดการเรียนรู้ผมไม่ได้คาดหวังว่าอยากเห็นคุณครูทุกคน สอนเต็มเวลาสอนเต็มตามหลักสูตร อยากให้ท่านสอนจากการประเมินตัวนักเรียนว่าเขามีความพร้อมระดับไหน จะเติมเต็มเขาได้อย่างไร แล้วให้เขาเรียนแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอันนี้ก็อยากสื่อสารและประเด็นที่3นะครับ ความไม่ปลอดภัยในโรงเรียนอยากให้ท่านเร่งดำเนินการออกแบบ ว่าทำอย่างไรมีภัยอะไรบ้าง ที่จะเข้ามาสู่ ระบบนักเรียนและโรงเรียนของเราและเราจะมีมาตรการเผชิญ สถานการณ์อย่างไรถ้าเกิดเหตุขึ้นแต่ผมอยากเน้นการป้องกันมากกว่าการแก้ไขเพราะฉะนั้นก็อยากสื่อสารเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเบื้องต้นนะครับในโอกาสที่มาสระแก้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนคณะผอ.เขตและทุกท่านได้ให้การต้อนรับและดำเนินการตามมาตรการที่ทางสพฐ.ดำเนินการไว้เป็นอย่างดีก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ในชั้นนี้ขอพบปะเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับขอบพระคุณท่านเลขาธิการกพฐนะครับสำหรับเรื่องแรกคือเรื่อง ความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดกันนะครับเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนสระแก้วโมเดลนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาอีกสักรอบนะครับพูดในเชิงนโยบายคือเรื่องโรงเรียนคุณภาพครับท่านครับ
เพราะว่ากลับมาเรื่องโรงเรียนคุณภาพ ผมพยายามจะสื่อให้ท่านเห็นว่าทำไมเราต้องมีโรงเรียนคุณภาพ ขณะนี้นะครับผมได้เอาข้อมูลออกมาให้คณะพวกเราเห็นว่าตอนนี้เรามีโรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนอยู่แต่ไม่มีนักเรียนเลยเนี่ยอยู่ถึง280กว่าโรงเรียน แล้วมีนักเรียน1คนไปถึง20คนเนี่ยอยู่ในหลัก 2,000 กว่าโรงเรียนและรวมเสร็จแล้วเนี่ยเรามีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ 24,000 กว่าโรง จากสาเหตุตรงนี้จะโยงไปถึงว่า เราไม่สามารถราชการไม่สามารถที่จะจัดสรรบุคลากรงบประมาณให้เพียงพอกับการดูแลโรงเรียนทุกโรงเรียนให้มีคุณภาพเท่าเทียมกันได้ แต่เราคงปล่อยทิ้ง ให้โรงเรียนเป็นเช่นนี้ต่อไป และให้เด็กได้ด้อยโอกาสอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นว่าเราคาดหวังเป้าหมายว่าเราขอโรงเรียนประถมเนี่ย เราอยากมีโรงเรียนคุณภาพดีๆ ให้กับคนจน ให้กับคนยากไร้ให้กับคนด้อยโอกาส ตำบลละ1โรงเรียน และนี้จึงเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และเราก็มีความคาดหวังว่าอยากเห็นโรงเรียนมัธยมนะครับประจำอำเภอ เป็นหนึ่งโรงเรียนที่สามารถที่จะรองรับ เด็กนะครับที่มีความประสงค์จะเข้าเรียนในระดับมัธยมปลายหรือมัธยมต้นนะครับ ให้เขาได้มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนดีๆ ในฐานะที่ผมเองได้มีโอกาสเป็นผู้ได้โอกาสมาก่อนเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราสามารถทำโรงเรียนคุณภาพชุมชนให้เป็นโรงเรียนนานาชาติของคนจนได้อย่างแท้จริงเนี่ยนั่นแหละเราจึงจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ของประเทศชาติความเหลื่อมล้ำของคนจน และการศึกษาคือเครื่องมือเดียวที่จะเปลี่ยนคนจากคนยากจนให้เป็นคนที่มีโอกาส ดังนั้นเนี่ยนะครับโรงเรียนคุณภาพจึงเกิดขึ้น วันนี้เรามาทำที่สระแก้วไปทำที่หลายโรงเรียนเนี่ย ผมไม่คาดหวังว่าจะเกิดพร้อมกันทั่วประเทศในทุกตำบล แต่เราพยายามจะให้เกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราทำ ต้นแบบได้ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเห็นความสำคัญทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วเราจะเห็นโรงเรียนคุณภาพเกิดขึ้นทั่วแผ่นดินเรา แล้ววันนั้นล่ะเราจึงจะยกระดับคุณภาพของเด็กได้อย่างแท้จริงครับ อันนี้ก็ขอเปิดประเด็นไว้เพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบพระคุณท่านเลขาธิการกพฐนะครับ ก็ เมื่อสักครู่นะครับเป็นในเชิงนโยบายของท่านเลขาธิการนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องโรงเรียนคุณภาพนะครับ ต่อไปเราจะมาลองฟังกันดูครับว่าในส่วนของโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาครับเขามีการขับเคลื่อนอย่างไร ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วครับได้พูดเรื่องการขับเคลื่อนโรงเรียนมัธยมดีศรีมุมเมืองใน รูปแบบของสระแก้วโมเดลขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านเลขาธิการกพชนะครับท่านผู้อำนวยการเขตทุกท่านครับ รับสระแก้วโมเดลนะครับ เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาครับต้องบอกว่าเป็นการทำงานในเชิงบูรณาการกับทุกหน่วยงานนะครับ ซึ่ง สระแก้วโมเดลได้รับ เกียรตินะครับ จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านธีรุเทียนทองได้เป็นประธานนะครับในการ MOU ความร่วมมือของ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และก็สำนักงาน จังหวัดสระแก้วนะครับ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และก็มูลนิธิทักษะแห่งอนาคต เพื่อร่วมกันในการกำหนดทิศทาง แล้วก็ดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เพื่อ แก้ปัญหานะครับเด็กตกหล่น จากระบบการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การสร้างความเสมอภาค การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งตอนนี้สระแก้วของเรานะครับกำลังจะ ขอเข้าสู่เป็นพื้นที่จังหวัดนวัตกรรมนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดนวัตกรรมทางการศึกษาใหม่ๆในการขับเคลื่อนคุณภาพของผู้เรียนนะครับ ซึ่งสระแก้วโมเดลนั้นนะครับ เป็นแนวคิดในเรื่องของการทำงาน ซึ่งมีกระบวนการขั้นตอนอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ ก็คือเริ่มจากตัว S นะครับ การ SWOT analysis นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์บริบทจุดเด่นจุดด้อยของจังหวัดสระแก้วเรา ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าบริบทของทุกพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลพื้นฐานต่างๆนะครับที่ตรงจุด เราก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างสำเร็จนะครับ ตัวที่2นะขั้นตอนที่ 2 ก็คือตัว A นะครับ Alliance นะครับ การกำหนดพันธกิจ แล้วก็กำหนดผู้รับผิดชอบ ซึ่งตรงนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าสระแก้วเรานะครับ มีพันธมิตรในการศึกษาค่อนข้างจะเยอะเต็มพื้นที่นะครับทำให้เราสามารถขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาได้อย่างเป็นมรรคเป็นผลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมีการ ในเรื่องของ การตัว K ก็คือ knowledge sharing นะครับ การกระจายองค์ความรู้สร้างองค์ความรู้นะครับ เรามีศึกษาธิการจังหวัดเป็นตัวเชื่อมตัวประสานทำในการขับเคลื่อน แล้วก็มีมูลนิธิ มีองค์กรนะครับที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกันนะครับ เมื่อเราได้แนวทางแล้วเราก็จะเริ่มลงมือสู่การปฏิบัตินะครับ action นะครับ เราดำเนินการซึ่งตอนนี้เรามีหลายโครงการที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพนะครับ การพัฒนาครูสู่การเป็นครูที่เน้นในเรื่องของ active learning การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ สู่การเป็นพลเมืองในศตวรรษที่ 21 นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการนิเทศติดตามนะครับ evaluation นะครับ เพื่อดูว่าเราดำเนินการมาซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเราเริ่ม ดำเนินการมาแล้วนะครับ เราก็จะมีการประเมินเพื่อสะท้อนผล จะมีการนำสู่กระบวนการ รายงานผลทุกเดือนในการประชุมกสจ.แล้วก็การประชุมอนุ พัฒนาการศึกษานะครับ สุดท้ายเป้าหมายก็คือ เราต้องการให้ผู้เรียนทุกคนนะครับ มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพนะครับ สามารถดำรงตนเองอยู่ในครอบครัวในชุมชน แล้วก็สามารถพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดสระแก้ว ซึ่งสระแก้วเราตอนนี้มีคุณภาพที่เราต้องขับเคลื่อนว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถด้านผู้เรียนในการอ่านนะครับ ความสามารถของผู้เรียนในการคิด แล้วก็การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งตอนนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการขับเคลื่อนสระแก้วโมเดลนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับ ท่านได้ประกาศเป็นนโยบายว่าให้ทุกหน่วยงานทางการศึกษาเราได้นำแนวคิดของสระแก้วโมเดลสู่การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นสระแก้วโมเดลจะปูพรมเต็มพื้นที่ของจังหวัดสระแก้ว เราเชื่อมั่นว่าในอนาคตนะครับสระแก้วโมเดลจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีในการขับเคลื่อนคุณภาพแบบบูรณาการให้กับจังหวัดอื่นๆครับก็ขออนุญาตนำเรียนเท่านี้ก่อนครับ
ครับก็ได้ฟังไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของระดับ ชั้นมัธยมศึกษานะครับ ในการขับเคลื่อนโรงเรียน มัธยมดีสี่มุมเมืองนะครับลำดับถัดไปครับเราจะมาพูดถึงในระดับของระดับประถมศึกษาบ้างครับ ในส่วนของการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือในการ จัดการศึกษาตามแนวทางของโรงเรียนคุณภาพชุมชนนะครับ ของจังหวัดสระแก้วนะครับ เรามาพูดคุยกับท่านว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์สิทธิสมบูรณ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต2นะครับ จะได้มาพูดคุยกันในเรื่องนี้ขอเชิญครับ
กับเรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.พรพิรษา ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่และก็ท่านผู้รับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐที่เคารพทุกท่านครับ ขอเรียนว่าในการขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณภาพนะครับถือว่าเป็นหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่มีความสัมพันธ์กับเด็กไทยทั่วประเทศ เพราะนั้นการแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติของแต่ละเขตพื้นที่นั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งก่อนอื่นขอเรียนข้อมูลพื้นฐานว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต2นะครับเป็นเขตพื้นที่ชายแดนขอบกัมพูชา ซึ่งรับผิดชอบ4อำเภอนะครับมีอำเภอวัฒนานครอำเภออรัญประเทศ อำเภอโคกสูงและก็อำเภอตาพระยา มีโรงเรียนในสังกัด118โรงเรียนนะครับนักเรียนในพื้นที่ที่รับผิดชอบอยู่ 21,100 คนนะครับ บุคลากรที่ช่วยขับเคลื่อนนโยบายทั้งครูและบุคลากร 1,560 คนนี่เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ เมื่อนโยบายของรัฐบาลสู่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยภายใต้การนำของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็สู่เขตพื้นที่ ก็เป็นโจทย์สำคัญว่าทำอย่างไรในการขับเคลื่อนเรียนคุณภาพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและก็การใช้ทรัพยากรร่วมกันและก็บูรณาการนโยบาย4ด้านของสพฐ.คือด้านความปลอดภัยโอกาสประสิทธิภาพและคุณภาพนะครับ ซึ่งหนึ่งในนโยบายก็คือเรื่องคุณภาพโรงเรียนคุณภาพ นะครับซึ่งเขตพื้นที่สระแก้วเขต2นะครับ ได้รวมพลังในการยกระดับคุณภาพเพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมนะครับ ซึ่งวางกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนอยู่4หลักหรือ4แนวทางนะครับ โดย4หลักและ4แนวทางนี้เรามีเป้าหมายเพื่อให้เกิดภาพความสำเร็จอยู่3มิติ ก็คือคุณภาพผู้เรียน และก็คุณครูอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและก็ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจนะครับ ซึ่งแนวทางการขับเคลื่อนที่เราวางกรอบไว้สำคัญสำคัญเลยประเด็นที่1นะครับ คือการสร้างความตระหนักในด้านนโยบาย ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องรับรู้รับทราบว่านโยบายต้องการขับเคลื่อนและก็ให้เกิดภาพความสำเร็จนั้นต้องทำอย่างไร ซึ่งบุคคลที่ต้องรับรู้ก่อนก็คือผู้บริหารระดับเขตบุคลากรในเขตประธานกลุ่มเครือข่ายและก็ผู้บริหารสถานศึกษาและที่สำคัญผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนะครับ ประการที่2ที่เราดำเนินการต่อจากข้อที่1ก็คือ ขยายจุดมุ่งหมายสู่ผู้รับบริการนั่นก็คือเราได้แบ่งทีมครับ ทีมระดับเขตระดับสถานศึกษาลงพื้นที่สร้างความเข้าใจกับผู้นำทุกระดับในพื้นที่ครับ โดยเฉพาะระดับโรงเรียนครับที่เพื่อให้เข้าใจถึงนโยบายว่าทำนโยบายนี้เด็กได้อะไร นะครับผู้บริหารที่เป็นโรงเรียนคุณภาพที่ได้รับการประกาศจากสพฐ.นะครับทั้งหมด 28 จุดเราได้ลงพื้นที่และก็สร้างความเข้าใจ ในรูปแบบของคณะกรรมการนะครับ ประการที่3ก็คือการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมกัน ซึ่งในการขับเคลื่อนนั้นนอกจากเขตพื้นที่นะครับเราได้สร้างความร่วมมือกับองค์กรชุมชน และก็ผู้นำท้องถิ่นผู้นำระดับอำเภอท่านนายอำเภอ นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกมิติเพื่อให้เข้าใจถึงนโยบายร่วมกันว่าทำแล้วโรงเรียนเด็กได้อะไรนะครับ ประการที่4ที่เราขับเคลื่อนต่อมาคือการสร้างสรรค์ผู้เรียนได้เต็มศักยภาพตัวนี้เป็นโจทย์สำคัญครับว่าทำแล้วเด็กได้อะไรนะครับซึ่งต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะครับที่ได้ ให้เห็นความสำคัญโดยเฉพาะโรงเรียนคุณภาพที่จะขับเคลื่อน1เขต1โรงเรียนซึ่งวันนี้เราจัดที่โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนานะครับ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจ้างครูภาษาต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะมาช่วยขับเคลื่อนเรื่องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนซึ่งรายละเอียดท่านผู้อำนวยการคงจะเจาะลึกในโอกาสต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เราจะขับเคลื่อนร่วมกัน เมื่อดำเนินการขับเคลื่อนมาแล้ว 5-6 เดือนภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นในสระแก้วเขต2จากที่สพฐ.ประกาศให้ทั้งหมด 28 จุดนะครับณวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ทางเขตพื้นที่ได้ร่วมกับผู้บริหารครับ ได้กำหนดวันระฆังดังกังวานขึ้น เพื่อแสดงพลังที่โรงเรียนที่มีความสมัครใจในการใช้ทรัพยากรร่วมกันครับ จาก 28 จุด เราสามารถดำเนินการขับเคลื่อนนักเรียนมาเรียนได้ทั้งหมด 7 จุดนะครับ โดยมีรูปแบบอยู่ 4 ลักษณะครับ คือ 1 คือนำนักเรียนป.5 ป.6 มาเรียนรวม ที่ 1 จุดก็คือจุดที่เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้นะครับ ประการที่ 2 คือนักเรียนเฉพาะชั้นป.6 นะครับ ประการที่ 3 คือนำนักเรียนทุกชั้นมาเรียนที่โรงเรียนคุณภาพนี้เราทำได้1โรงเรียน 100% และประการที่ 4 คือนักเรียนสลับชั้นเรียนครับ โรงเรียนคุณภาพนำป.6 ไปโรงเรียนเรียนเครือข่าย จากเรียนเครือข่ายนำป.1 มาเรียนนี้เราทำได้1รูปแบบนะครับ ซึ่งผู้บริหารก็ได้มีการออกแบบวางแผนร่วมกันอย่างชัดเจนและก็เป็นระบบนะครับ เพราะนั้น ภายใต้หลักคิดของท่านเลขาว่าในการดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไป และก็เน้นตามความสมัครใจ ซึ่ง7จุดนี้ถือว่าเราได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารเป็นอย่างดี ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการบริหารจัดการ และก็นำนักเรียนไปเรียนรวมนะครับ ภายใต้บริบทของสระแก้วโมเดล ส่วนอีก 21 จุดนะครับท่านเรียนท่านเลขาและก็ผู้ชมว่า อีก 21 จุดนั้นเขตพื้นที่มีแผนที่จะพัฒนาให้กับโรงเรียนหลักในการพัฒนาตนเองเพื่อให้ได้การยอมรับนะครับ และประการที่ 2 28 จุดได้ออกแบบในการใช้ทรัพยากรร่วมกันเป็นบางเรื่องครับ เช่น เข้าค่ายวิชาการ เข้าค่ายลูกเสือ หรือกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ครับ เรามีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ในการดำเนินการตามนโยบายนะครับ เราก็ได้ดำเนินการภายใต้ความร่วมมือกับจากทุกภาคส่วนครับ อันนี้คือภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นณโอกาสนี้ครับท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต2นะครับที่ได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับการดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายทั้งภาคชุมชนและก็สังคมภายนอกนะครับลำดับถัดไปครับเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาครับท่านธนงศักดิ์ชาญสมิงนะครับเกี่ยวกับการดำเนินการในส่วนของโรงเรียนครับตั้งแต่เป็นโรงเรียนคุณภาพมา โรงเรียนได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างครับขอเรียนเชิญครับ
กับเรียนท่าน เลขาธิการกพฐ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศและผู้รับชมทุกท่านครับ สำหรับโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยานะครับดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณภาพนะครับตามแนวทางของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านตรีนุชเทียนทองนะครับภายใต้สระแก้วโมเดลนะครับ ก็เรียนนี้นะครับเป้าหมายหลักของโรงเรียนคุณภาพนั่นก็คือคุณภาพของผู้เรียนนะครับที่มุมมองของผมมองนะครับ โดยลักษณะการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ ในส่วนของกลุ่มโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาเนี่ยเรามีโรงเรียนเครือข่ายทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน 12 โรง นะครับเป็นกลุ่มโรงเรียนที่มีนักเรียนมากกว่า 100 คนจำนวน 6 โรง แล้วก็ต่ำกว่า 100 คนจำนวน 6 โรงนะครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลของโรงเรียนนะครับและสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยเรามองว่าโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า 100 คนเนี่ยจะมีครูแค่ 4 คน นะครับแต่ว่าจัดการเรียนการสอนเนี่ย6ชั้นเรียนหลักนะครับ อันนี้ทำอย่างไรเราจะถึงให้โรงเรียนเครือข่ายนั้น มีครูได้ครบชั้นผู้เรียนมีคุณภาพนะครับและโรงเรียนหลักก็สามารถที่จะดูแลโรงเรียนเครือข่ายได้ ในมุมมองของโรงเรียนแล้วก็สำนักงานเขตก็เลยมองว่า น่าจะนำนักเรียนในระดับชั้นป .5 ป .6 ซึ่งโตนิดหน่อยนะครับมาเรียนในโรงเรียน คุณภาพนะครับเพื่อการใช้ทรัพยากรร่วมกัน ในปีการศึกษา 2565 นั้นนะครับโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยานั้นเราร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 5 โรงเรียนนะครับ นักเรียนที่มาเรียนรวมเนี่ยจำนวน 92 คนนะครับ โดยโรงเรียนมีแนวทางและวิธีดำเนินการก็คือนะครับอันดับแรกคือกิจกรรมสร้างการรับรู้และความเข้าใจ นะครับอันนี้สร้างความรับรู้และความเข้าใจเนี่ย สร้างทั้งในระดับโรงเรียนด้วยนะครับว่าเราเป็นโรงเรียนที่มีทรัพยากรที่สามารถที่จะดูแลนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับในโรงเรียนใกล้เคียงได้นะครับประเด็นที่2นะครับสร้างการรับรู้และความเข้าใจในโรงเรียนเครือข่ายนะครับแล้วก็ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับผู้ปกครองอันนี้เราลงพื้นที่ทุกโรงเรียนนะครับ ทุกคนนะครับทุกโรงเรียนนะครับ อันที่2นะครับที่โรงเรียนเราดำเนินการก็คือจัดประชุมเพื่อกำหนดทิศทางในการเรียนรวมว่าเราจะเรียนรวมกันอย่างไรนะครับ ประเด็นที่3นะครับเมื่อนักเรียนมาเรียนรวมเนี่ยเรามองว่านักเรียนน่าจะต้องใช้เครื่องแบบอุปกรณ์การเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยให้เหมือนกับโรงเรียนหลักนะครับเพื่อป้องกันการบูลลี่หรือสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็เลยจัดหาทรัพยากรนะครับ ที่มีความจำเป็นและต้องการให้กับกลุ่มนักเรียนที่จะมาเรียนรวมทุกคนนะครับในสิ่งที่เขาขาดแคลนนะครับ และสิ่งที่กิจกรรมที่เราทำนั้นก็คือกิจกรรมสร้างความเข้าใจและแรงบันดาลใจนะครับ อันดับแรกก็เราก็มีกิจกรรมมอบเครื่องแบบอุปกรณ์การเรียนให้กับผู้เรียนนะครับในวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับมีกิจกรรมวันระฆังดังกังวานนะครับอันนี้สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้เด็กมีความตั้งใจในการมาเรียนนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาเรียนในสถาบันแห่งนี้นะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเพื่อให้นักเรียนเครือข่ายกับนักเรียนโรงเรียนหลักเนี่ย มีความสมัครสมานสามัคคีกันเราก็จัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์วันเรียนรวม นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีการ ใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับในโรงเรียนอื่นๆนะครับที่มีนักเรียนมากกว่า100นะครับก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตได้เรียนไปว่าในปีนี้นะครับเราได้งบประมาณจากสพฐนะครับมาจ้างครูต่างชาติ3คน และของโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาเองเนี่ยเราก็มีครูต่างชาติอยู่แล้ว6คนนะครับ ผมก็เลยมองว่าประเด็นที่1นะครับเราน่าจะแชร์ทรัพยากรเหล่านี้สู่โรงเรียนคุณภาพรอบๆโรงเรียนนะครับก็เลยจัดครูต่างชาติ1คนนะครับลงสอนใน5โรงเรียนทุกวันนะครับทุกวันเลย นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับและเป็นการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่โรงเรียนเราทำนะครับนั่นก็คือ กิจกรรมการเด็กไทยว่ายน้ำเป็นนะครับโดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานการท่องการกีฬาจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งดำเนินการไปแล้วเมื่อวันที่ 1-4 เมษายนนะครับทำให้นักเรียนนั้นว่ายน้ำเป็นนะครับ120 คนนะครับ ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่อนุบาลศรีวัฒนาวิทยาสำนักงานเขตและสพฐ.ทำเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ลูกนักเรียนทุกคนมีคุณภาพดีครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยานะครับที่ได้ให้แนวคิดข้อคิดเกี่ยวกับ การดำเนินการในส่วนของระดับการโรงเรียนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตามสระแก้วโมเดลนะครับ มีการร่วมมือกันระหว่างเครือข่ายชุมชนและสังคมกันเป็นอย่างดีในการขับเคลื่อนสระแก้วโมเดลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ในช่วงท้ายนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า แต่ละจังหวัดมีบริบทที่แตกต่างกันไปมีดังนั้นก็อาจจะมีรูปแบบการขับเคลื่อนที่แตกต่างกันไปซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับลำดับท้ายนี้ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาธิการนะครับได้กรุณากล่าวสรุป ปิดท้ายนะครับสำหรับการ รายการพุธเช้าข่าวสพฐในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะครับทางผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเขตพื้นที่ ผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนภาคีเครือข่าย วันนี้จะเห็นได้ว่า สระแก้วโมเดลก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งรูปแบบหนึ่งซึ่งผมเองเห็นแล้วได้ฟังแล้วก็รู้สึกชื่นชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่สระแก้วเป็นจังหวัดที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้ความสำคัญและต้องการขับเคลื่อนวันนี้คล้ายๆกับว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับถ้าเกิดได้จริงที่สระแก้วเนี่ยมันก็กลายเป็นต้นแบบที่จะทำไปใช้ใน จังหวัดอื่นทั่วประเทศ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากการที่ได้ฟังเนี่ยนะครับสรุปได้ว่า เริ่มตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นพ่อเมืองหัวหน้าส่วนราชการกสจ.ผู้อำนวยการสำนักงานเขตทุกหน่วยเข้ามามีส่วนร่วมกันหมดจนถึงผู้ปกครองนักเรียน โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือขับเคลื่อนให้เด็กมีคุณภาพวันนี้ก็เป็นโมเดลที่ผมชื่นชมและอยากให้จังหวัดอื่นๆเอาเป็น ต้นแบบนะครับ ท่านครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อว่าวันนี้ถ้าทุกคนนะครับ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ และมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อทำเพื่อเด็กไทยให้มีคุณภาพและลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างแท้จริงนั้น เราไม่สามารถที่กำหนดวิธีมาจากส่วนกลางได้ครับ แต่เรามิติกำหนดได้เป้าหมายคือต้องการคุณภาพผู้เรียนเรากำหนดมาครับ แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนวันนี้ก็คือพื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนเริ่มเกิดเห็นจริงแล้วครับที่สระแก้วผมจึงมีความภูมิใจที่และก็ขอฝากท่านผอ.เขตว่านี่คือรูปแบบที่ถูกต้องแล้วแม้แต่ละกลุ่มแต่ละเครือข่ายไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันครับ ทำคนละวิธีต่างวิธีกันได้แต่เป้าหมายเดียวกันครับ อันนี้คือ ความแตกต่างทั้งเชิงพื้นที่และความคิด แต่สุดท้ายคิดต่างได้ครับ ปฏิบัติต่างได้ แต่เป้าหมายเราไม่แตกต่างกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นทุกๆจังหวัดทุกพื้นที่ วันนี้เรามาสระแก้ว ผมเองในนามสพฐในนามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทอง ในนามของรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่าน ก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทุกภาคส่วนที่ให้การต้อนรับรวมไปถึงให้ข้อเสนอแนะและให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับ เชิงนโยบาย ก็ขอให้พวกเราชาวสระแก้วและขับเคลื่อนงานให้มีความสุขและสนุกกับการทำงานต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านเลขาธิการกพฐนะครับ ที่ได้กรุณาสรุปทิ้งท้ายนะครับสำหรับรายการพุธเช้าข่าวสพฐนะครับ เราก็พยายามจะหาโอกาสในการลงพื้นที่ต่างๆ ไปเก็บข้อมูลไปสำรวจ แล้วก็ถอดบทเรียนมานำเสนอทุกท่านนะครับ ในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับรายการพุธเช้าข่าวสพฐจากโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาครับ วันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ทุกท่านได้ให้เกียรติรับชมรายการวันนี้ขออนุญาตส่งรายการกลับไปที่ทางห้องส่งเชิญครับ